เออครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านได้รับชมให้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกแล้วก็รีวิวนะครับ add-on free fire กันนั่นเองนะครับผมมานะครับก็จะเป็นทั้ง map ทั้ง add-on มารวมกันเลยนะครับ เออนะครับ ก็ผู้สร้างก็จะอยู่ด้านหลังของผมนี่เองนะครับโอ้โหซึ่ง
Okay.
map เขาค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะฮะอ่านะครับก็ ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นของฝรั่งหรือของเออคนประเทศอะไรทำนะครับ โอเคนะฮะก็ จะเป็นบ้างนั้นก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ let's go
กูยังว่าเธอคือปีศาจ Ooh Girl wanna find when the lay low She is that like people Yeah. But I know and bingo Ooh Turn the fuck it down to disco Ooh She for all money and my ego Yeah. twenty-four seven lay on Ooh.
อ่ะโอเคครับก็ก่อนที่จะไปเอ่อดู map หรือว่าดูอะไรต่างๆของที่เขาสร้างมาครับ แล้วก็เออมาดูตรงนี้ก่อนนะครับเป็นเครดิตนะครับนี่นะครับโอ้โหตัวหนังสือขึ้นขึ้นเต็มจอเลย เออ เครดิตนะครับก็คือเออ เทียร่าหรือเออเอออะไรวะเออผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะครับ เทชาเอออะไรสักอย่างนะครับ ถ้าเออผมอ่านผิดยังไงก็ขออภัยนะเออคือผมไม่รู้ว่าเขาให้อ่านไว้เออคน เขาเอออ่านว่าอะไรเอออะไรประมาณนั้นนะเออนี่ก็คือช่องทาง YouTube นะครับอ่า Instagram แล้วก็ Facebook นะครับเออนะครับโอ้โหมีสามอย่างครบเซตเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็น skin เขานะครับโอ้โห โชว์ท่าสะเท่เชียวเลยโอ้โหท่านั่งบัลลังก์นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีมี rank Grandmaster อยู่ข้างหลังด้วยเดี๋ยวเราทุบได้ไหมอ่ะ เออช่างมันช่างมันนะครับเออ เออท่านผู้ชมไม่เห็นนะครับเออเมื่อกี้ไม่มีอะไรนะครับ เออนะครับเออ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็คืออะไรวะปั๊บ เออมันได้เป็นอะไรปะ มันเราใช้ท่าไม่ได้แล้วมันขึ้นตัวหนังสือทำไมไม่ไม่รู้นะครับเออนะครับแต่เมื่อกี้ท่านผู้ชมไม่ได้เห็นนะเออ rank เออ rank Grandmaster ยังอยู่นะครับไม่ไม่มีอะไรนะ อ๋อแล้วก็เออมาทางด้านของฝั่งนี้บ้างนะครับ ก็จะเป็นเออจุดสตาร์ทนะครับ แล้วก็ shop นะครับนี่นะครับก็เป็นเออเออผมลืมบอกไปนะครับ ว่าอันนี้คือ map เป็น map เวอร์ชันล่าสุดนะตอนนี้นะครับเออที่เออ เขาทำมานะครับ นี่อันนี้ก็อันนี้ถ้าผม ถ้าให้ผมเดานะ เพราะว่าเขาเออผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาพูดว่าอะไรอันนี้จะเป็น ช่องสำหรับเออ เออเมื่อเราไปซื้อของใน shop แล้วนะครับ ให้เอามาไว้ในนี้เอออะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปปึ๊บอ่านี่นะครับเออก็จะมีแบบชุดเออจรชนคนปล้นโลกแล้วก็ชุดอะไรไม่รู้นะครับ ผมจำชื่อไม่ได้โอ้โหหลายซีซั่นก่อนเลยนะเออนะครับเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยเออโอ้โหชุดโคตรเท่ผมบอกเลย ซึ่งนี่นะครับนี่อันที่จริงมันจะมีบัตรให้อยู่นะ มันจะเป็นบัตรสีส้มนะครับ มันจะเออมีอยู่ตรงช่องของด้านอันแรกเลยนะครับ แต่เออผมไม่แน่ใจว่าทำไมมันหายไปนะครับ หรือว่าเออผมลองไปเล่นมาดูแล้ว หรือว่าผมไม่ได้เก็บใส่กล่องนั้นก็ไม่แน่ใจนะ คือมันต้องเก็บใส่กล่องนั้นหรือเปล่าเออผมก็เออเดาไปอย่างนั้นแหละเออน่าจะใช่นะมันต้องน่าจะต้องเก็บใส่กล่องนั้นนะครับเออนะครับถึงเพราะว่าของมันอาจจะหายอะไรประมาณนี้นะครับนี่นะครับอันนี้ก็เป็น Lucky Royale นะครับก็จะเออใช้บัตรไอ้สีส้มๆนะเออเพื่อมาสุ่มเอาลูกลูกไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยเออ คริสตัลหรือเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับแล้วก็ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยเออนะครับเพื่อแล้วก็มา craft รวมกันนะครับก็จะได้เป็นชุดที่ตัวอย่างไอ้ตามนี้เลยนะครับนี่อันนี้ก็จะจะน่าจะง่ายสุดเลยนะเออ หรือไม่ใช่ดิเอออันไหนง่ายสุดเลยน่าจะอันนั้นนะครับคือผมลองสุ่มไปแล้วนะก็วิธีการสุ่มนะครับถ้าท่านผู้ชมมีบัตรนะครับให้กดเข้าไปในกล่องเลยนะครับปึ๊บ แล้วมันก็จะมีเสียงแบบเออเหมือนเรากำลังสุ่มในเกมของแท้เลยนะเออแล้วก็อีกอย่างไอ้ปุ่มเอ่อยิงตรงนี้แล้วก็แบบพวกแผนที่แล้วก็เปลี่ยนปืนตรงนี้มันตกแต่งเฉยๆนะครับไม่มีอะไรนะเออ มันใช้งานไม่ได้นะครับเออนะครับอะไรประมาณนี้ก็มันจะสุ่มไปเรื่อยๆนะเราไม่สามารถกดข้ามได้นะครับเมื่อเมื่อ เรามันสุ่มให้แล้วนะครับของมันก็อยู่ตรงกลางตัวนี้นะเออบัตรบัตรมันจะลดไปเองเลยนะท่านผู้ชมไม่ต้องไปกดอะไรแค่กดเข้ามาที่กล่องนะครับแล้วก็รอไปแค่นั้นนะครับแล้วก็เอาของออกมา แล้วก็เออเอามารวมๆกับเออของที่เราได้นะครับคือ เมื่อเราเล่นจบตาหนึ่งนะครับมันก็จะได้เพิ่มมาอีกทีละสามนะถ้าผมเออเล่นมานะหรือว่าเออมันบั๊กให้กลับมาให้กลับไปอะไรไม่รู้ผม ไม่ค่อยแน่ใจนะครับเออไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือว่าเขาให้ เราเล่นตาละสามบัตรนะครับเอ้ย เมื่อเราเข้ามาแล้วก็อาจจะแหลกๆนิดนึงนะอ่านี่ไงแล้วก็ลื่นตามปกตินะครับโอเคนะซึ่งผมก็มีของใส่นะตรงนี้ก็จะเป็นเออเมนู sound นะครับแล้วก็ stop sound เมนู sound นี่น่าจะเปิดเพลงหรือเปล่า อ๋อนี่ไงเปิดเพลงนะครับไม่รู้ว่าเสียงเพลงมันจะดังเกินไปไหมนะครับถ้าดังไปยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเลยนะครับก็มาสตาร์ทกันเลยนะครับก็แค่เดินเข้าไปนะครับง่ายอย่างนี้เลยอ่านี่ก็เป็น back ด้วยนะครับก็ไปหน้าแรกเนาะเผื่อเราไม่อยากเล่นละ <laughs> ประมาณนี้ซึ่งแน่นอนครับข้อดีของมันคือสำหรับเออคนที่ชอบทั้งเกม Minecraft และ Free Fire ก็ควรจะโหลดมาด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่าง มันไม่ได้ใช้เน็ตนะครับโอเคนะเออมันไม่ได้ใช้เน็ต มาเล่นแบบเออกับบอทอะไรประมาณนี้นะบอทบอทใน Minecraft นะไม่ใช่บอทในเกม Free Fire ของแท้นะเออนะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมดคลาสสิกนะครับแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะเป็นโหมดอะไรน่าจะคลาสสิกเหมือนกันแต่คนละ
Okay.
map ละมั้งนะ เออคือ map เขาไม่ได้ทำมาแบบเออครบทุกส่วนเลยนะครับเขาจะทำ แค่บางเมืองนะครับอย่างเช่นพวกพีคอะไรประมาณนี้นะเออนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สี่ วี สี่ นะครับอ่าผมแนะนำก่อนนะอันนี้ก็เป็นโหมดวางระเบิดนะครับถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้ก็จะเป็นเออโหมดอะไรวะแบบที่มันไปให้ไปฆ่าบอสนะเออเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะอันนี้ก็เป็นโซนฟรีสไตล์นะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเรียกว่าอะไรนะอันนี้มันเป็นซามูไรตั้งแต่ซีซั่นก่อนๆโอ้โหนานแล้วนะถือว่านานพอสมควรเดี๋ยวเรามาลองเล่นคลาสสิกกันดูดีกว่านะก็กดเข้าไปรัวๆเลยนะ ไม่รู้ว่ามันต้องกดยังไงก็ตีตีตีไอ้ เอ็น พี ซี ไปแค่นั้นอ่ะเออ เข้ามาแรกๆก็จะแหลกๆนิดนึงนะครับเนี่ยอ่านี่ไงหันกลับมาลื่นเนี่ยเออ อีกอันนี้ก็เป็นโหมดคลาสสิกนะครับเออนะครับ ก็กดปุ่มไปอีกทีนะครับ ก็อยู่หน้ารอนะครับ นี่เออนี่เลขมันกำลังนับใช่ไหมยี่ยี่สิบนะครับสิบเก้าสิบแปดนะนะครับ ก็รอกันไปนะครับ ตึ๊บเออต้องตี เอ็ม ซี ดิเอ้ย เฮ้ยมีเสียงด้วยอ่ะท่านผู้ชมบางคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับ เพราะว่าผมน่าจะมารีวิวคนสุดท้ายเพื่อนนะครับสำหรับใน YouTube นี้ ท่านผู้ชมก็เปิดดูด้วยนะครับดูให้จบแล้วกันนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเออถึงผมจะรีวิวช้ากว่าเพื่อนเลยนะ โอเคนะครับ ก็รอไปนะครับ ก็จะมีเสียงเพลงด้วยนะ ฟังฟังฟังเดี๋ยวผมเงียบให้ดู อ่านี่นะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มเสียง โอเคหวังว่ามันจะไม่ดังเกินไปนะ อ่าโคตรเจ๋งผมบอกเลย มันจะมีหน้าเครื่องบินให้เราดูด้วยเหมือนเหมือนเหมือนเราเล่นของแท้ เหมือนเราเล่นเอ่อเกม Free Fire จริงๆเลยนะครับ ก็กดปุ่มเข้าไปอ่าแล้วอีกอย่างนะครับ อันนี้คือร่มชูชีพนะน่ะเออเดี๋ยวเราผมให้ดู อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมุมมองอีกมุมมองหนึ่งครับแป๊บแป๊บแป๊บ มุมมองบุคคลที่สามนะโอเค ปึ๊บอ่านี่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันไม่ถือให้ละปัดโถสาวว่าจะโชว์สักนิดหนึ่งเลย เดี๋ยวต้องต้องขึ้นไอ้เนี่ยไปนะครับเนี่ยเออแล้วก็เดินไปมันก็จะมีบล็อกล่องหนให้นะ อันนี้ไงมันกางให้แล้ว พอเราเดินมันก็จะกางให้นะ แต่ถ้าเราหยุดเดินมันก็จะเลิกกางให้นะ เดี๋ยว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 ต้องรีบปรับรีบปรับรีบปรับเดี๋ยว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 จะตายก่อนจะตายก่อนรีบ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  เอ้ยไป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  เออ เฮ้ยรอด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 แล้วก็จะมีรถด้วยนะโคตรสมจริงผมบอกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเพื่อนขอเก็บกองไปครับ เอ้ยอย่าเอ้ยกดวิ่งสิเอ้ยผมจะตายแล้วเออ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 ไอวอไอวอเอ้ยไอวอไอวอเออก็มีไอวอด้วยนะครับโอ้โหโคตรเยอะเดี๋ยวได้ถ้าผมจะตายจังหวะนี้เออเออ เออโอ้โหร้องอะไรขนาดนั้นวะ เออแล้วมันจะมาคนอะไรมันจะจริงจังขนาดนั้นวะเอ้ยอย่ายิงอย่ายิงยังไม่ได้ปืนนะไม่ใช่เออเลือดจะตายเออ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเออเดี๋ยวไปเลยรีวิวของในโหมดอื่นแล้วกันเนาะโหมดโซนฟรีสไตล์นี่ประมาณนี้นะเออ เออเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปด้วยโอเคโอ้โหแปดนาทีละ โอเคกดเอ่อปุ่มนี้เพื่อ back home เลยนะครับ อ่านี่นะครับโอ้โห โอเคนะนี่ไงเราได้บัตรมาแล้วนะครับสีส้มนะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มให้ดูกันเลยนะแป๊บแป๊บรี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 บโอ้โหแปดนาทีแล้วโคตรยาวคลิปผม แต่ละคลิปเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมจนดูน่าจะเบื่อเลยนะครับนี่ไงอ่ามันก็จะมีสีหลายๆตะเออหลายๆสีนะครับแล้วก็รอ นี่ไงมันมีเสียงด้วย เพิ่มเสียง อ่านี่ไง คือผมสุ่มได้ไอ้ไอ้ไอ้เอ่อ คริสตัลเอ่ออะไรเนี่ยเออ magic ครับนะครับโอเคซึ่งมันก็สามารถใช้ เอ้ยเอ้ยเอามาแลกไอ้ไอ้ชุดนี้ได้โอ้โหโคตรเท่ผมบอกเลยเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะเออคือผมลองใช้มาแล้วอันนี้ไงเดี๋ยวเรา skin ผม เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นสตีฟแล้วกันเนาะมัน อุ้ยเดี๋ยวมันมี skin ในนี้ให้ด้วยเอ้ยโคตรเจ๋งผมเพิ่งผมเพิ่งเห็นนะ เดี๋ยวมันมี skin ในนี้โอ้โหแล้วใส่ชุดไป นะอุ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งนะครับอุ้ยมันแถมมันแถม skin ให้ด้วยนะครับโอเคนะ ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะใส่เข้าไปใน map ต่างๆได้ไหมนะโอเคก็เออสำหรับเจ้าตัว map นี้ก็แนะนำว่าให้เล่นกับเพื่อนนะน่าจะเออสนุกดีนะครับถ้าเล่นกับบอทก็จะแปลกๆนิดนึงนะ โอเคนะครับโอเคก็เก็บไปนะเดี๋ยวของผมหายเดี๋ยวจะมาเล่นใหม่อยู่โอ้ ก็ดีมันคือก็อย่างที่บอกไม่ใช้เน็ตนะครับสตาร์ทไปเลยนะครับ
Okay.
บางโหมดผมก็จะ ไม่ได้รีวิวทั้งหมดเลยครับอย่างเช่นในนะมันคล้ายๆกับไอ้ตัวนี้น่าจะ map ไม่เหมือนกันนะครับหรือว่ายังไงผมก็ไม่แน่ใจอันนี้เป็น สี่ วี สี่ นะครับซึ่งมันก็ต้องมีเพื่อนเล่นด้วยนะครับเพราะว่ามันไม่ให้เอาบอทเข้าไปนะครับเออเดี๋ยวผมกดให้ดูนะรีบๆไปอ่านี่ไง ก็อย่างเช่นแบบให้เพื่อนเลือกสีฟ้าให้เราเลือกสีแดงหรือว่าเออแบบถ้าจะเล่นด้วยกันทั้งหมดสี่คนได้อยู่นะหรือว่าอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับก็เออยังไม่ได้ลองดูนะครับ ครับก็ เอาเป็นสีแดงแล้วกันนะสีประจำช่องเราปึ๊บอ่ามาแล้วนะครับเดี๋ยวรอให้
Okay.
map มันโหลดนิดนึงนะฮะ โอเคอันนี้นี่มีปุ่มอยู่ อันนี้ก็อ่านอะไรก็ช่างมันแล้วกันนะครับ start start โอเคโอ้โหมียาให้พร้อมเลยนะโอ้ยังเหมือนสมจริงก็โคตรเลยอ่ะเออนะครับ เออเอาปืน snipe ไม่อ๋อนี่ไงเออไอเนี่ยเออสี่สิบ เอ็กซ์ พี นะครับดูด้านล่างของเรานะครับเนี่ยเออตรง เออหลังจาก เอช พี ของเราเขาจะมีสี่สิบนะครับเออแล้วก็มีอยู่สี่สิบ เอ็กซ์ พี นะครับโอเคเอาเป็นว่าเอา เอ เค แล้วกันนะครับโอ้โห เอ เค อ่ะอ่ะแล้วเราไปมันไปเร็วจังวะปะโถ เออเพิ่งซื้อของเองเกือบไม่ทันแล้วเออนี่ครับ เอ เค นะอ๋อและอีกอย่างนะครับสำหรับเวอร์ชันนี้นะใหม่ๆเลยนะครับก็คือมันมี scope ด้วยนั่นเองนะครับเนี่ยโอ้โห scope สี่โคตรสมจริงผมบอกเลยอันนี้น่าจะเป็น scope สี่นะซึ่งวิธีการยิงก็กดค้าง เออถ้าดังไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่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 อะไรนะโอ้โห เมื่อกี้มันเหมือนจะดีดด้วยนะ แต่มันไม่ได้ดีดมากหรือว่าผมคิดไปเองก็ไม่รู้นะครับเออซึ่งมันก็ไม่มีบอทให้เรานะครับโอ้โหเซ็ง เออถ้ามันมีบอทนี่เจ๋งเลยนะโอ้โหแล้ว ตรงหอนาฬิกาด้วยนะครับเออถ้าใครจำได้นะเออแต่เออผมเล่นบ่อยจนจำได้ไง แต่หลายๆคนก็น่าจะจำได้แล้วนะครับมีชั้นบนชั้นบน นี่นะครับ map เขาก็ทำมาสมจริงก็โทษเลยนะครับนี่นะครับเออโอเคนะ เดี๋ยวนะทำไมมันมีรูตรงนี้ด้วยใน map มันอ๋อมันเป็นหน้าต่างผมลืมผมลืมโทษทีโทษที เออนะครับที่ลืมเลยเออโอ้โหเออ map น่าจะสุดแถวๆนี้นะก็ก็ก็เหมือนใน สี่ วี สี่ นั่นนะครับ map ก็สุดแค่นี้ แล้วซึ่งเราจะออกยังไง ถามจริงอ่ะแล้วตกมาเลือดลดกินยา โอ้โหกินยาเดินได้เออสมจริงไปแบบนะครับเนี่ย <laughs> เออนะฮะแต่ใน Free Fire เนี่ย กินยาเออเออปั๊มยามันต้องอยู่นิ่งนะครับ แล้วเราจะไปตายยังไงแล้วเราจะออกไง เออเรากระโดดลงไปตายได้ไหม ปึ๊บ อ่ะไม่ได้ เออหวังว่าเราจะขุดได้นะ เดี๋ยวขุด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 ได้ไหมเอ้ยขุดได้นะมยมโอ้เย่สู่ความเมืองวังแก่พ้น อ่ะโอเคครับก็มันก็จะมีให้เลือกนะครับว่าจะไปเอออันนี้น่าจะเป็น เออเริ่มเกมใหม่นะครับหรือว่าเมนูอะไรประมาณนี้นะครับเออนะครับเออก็เครดิตก็อยู่ทางนี้โอเคอันนี้ก็เป็นสตาร์ทเออเหมือนเดิมนั่นแหละครับเออมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกเออผมจะพูดทำไมวะ อันนี้ก็เป็นโหมดวางระเบิดนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูดีไหม ดีไหมเออดีไหมได้ไหม เออให้ท่านผู้ชมไปลองเล่นเองแล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปมันค่อนข้างที่จะยาวแล้วนะครับเอาเอาโหมดฆ่าบอสแล้วกันนะเนี่ยโหมดฆ่าบอสตัวนี้เลย นี่นะครับซึ่งก็ขอบอกเลยนะครับว่ามันอาจจะยังมีบั๊กบ้างนะครับ นี่นะบอสเออนี่ไงเออผมไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่าอะไรนักซามูไรอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับเออเดี๋ยวดาบดาบสู้กับดาบเออมา มาดิมาดิจะหมัดจะมวยอะไรก็มาแต่ผมใช้ดาบเอ้ยเออผมจะตายแล้วเออเรียบร้อย โอ้โหทำไมเห็นคนอื่นรีวิวมันทำไมมันกากจังวะทำไมผมรีวิว ทำไมมันโหดจังวะโอ้โหตีแทบเลือดมันจะไม่ลดเลย เออ คนอื่นนี่แต่ว่าเออมันเทพอะไรประมาณนี้เอ้ยมันกากนะครับเออสำหรับจัดบอสนี้แต่ทำไมผมว่ามันโหดชิบหาย ซูม scope อ๋อนี่ไงนะครับโอ้เจ๋งเจ๋งดี scope สี่ใส่มาให้ด้วยเอ้ยจะตายโอ้โหอะไรมันจะฟันแรงอะไรขนาดนั้น เอ้ยจะเออนี่ไงนี่ก็คือบั๊กของมันนะครับ เป็นไงล่ะเจ๋งมาละ <laughs> เนี่ยเจ๋งมาละท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเออตัดไปตอนชนะเลยแล้วกันนะครับไป เออทุกคนชนะไปที่เรียบร้อยแล้วนะโอ้โหอะไรทำไมจะเร็วขนาดนี้นี่เทตัดคลิปโอนี้เองโอ้โห อะไรครับเนี่ยอ่ะแล้วเราอ่ะแล้วแล้วเราทำไมไม่วาร์ปไปอ๋อนี่ไงมันช้าเฉยๆนะครับปะโถนึกว่าอะไรตกใจหมดเลย เออนี่ทำ map map เออ bug นี่หว่าไม่ใช่มันตกแต่งเฉย map ข้างๆนะเออ นี่เอฟเฟกต์อะไรเออช่างมันแล้วกันนะครับก็ทำให้เราหันหัวไปไหนไม่ได้นะเนี่ยถ้าหันมันก็จะเป็นประมาณเนี้ยก็จะกลับมาเหมือนเดิม ก็ ฟังมันคุยไป
ずっとあなたのそばにいます。
โอ้เสียงเพราะ เอ้ยแล้วเราเจ็บโอ้โหขนาดจะชนะแล้วยังเจ็บอ่ะโถเกินไปนะ อ๋อบูย่าแล้วนะครับโอ้โหอย่างง่ายๆที่แท้ชายบั๊กโอ้โหอะไรครับเนี่ย <laughs> ยังฮาเลยโอ้โห เกินนะเออ นี่ โอเคก็เออมาถึงโหมดสุดท้ายแล้วแล้วกันนะครับท่านผู้ชมที่ผมจะมารีวิวในคลิปนี้นะครับนั่นก็คือโหมดโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับโอ้โหว่าไงพ่อค้าขายหมูขายหมูใช่ไหม โอ้โหมีเสียงเด็กด้วย <laughs> อะไรวะทำไมเขาเสียงใส่เสียงมาโคตรแปลกเลยโอ้เข้าดิกูจะเข้ากูจะเข้าเพื่อนอ่านี่ไงเข้าแล้ว กดปุ่มไปอีกทีปั๊บนี่นะครับโอ้โหไทย เอ้ยสมจริงอยู่นะ เอ้ยพูดเป็นเล่นน่ะโอ้โห เป๊ะๆเลยไหมเนี่ยเอาเดี๋ยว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 เป้าทำไมมันเป็นไก่วะโอ้โหยังหาโอ้โหอะไรครับเนี่ย เป็นไก่อะแล้วไก่แบบบินไปบินมาโอ้ ยังเออหาเกินบางที อะไรเนี่ยดีเฟส เคลียร์ lag เออน่าจะแบบสำหรับคนที่ lag นะครับก็อาจจะเคลียร์อะไรประมาณนี้นะเออไม่ใช่อะไรหรอกผมเห็นคำว่า lag ตรงท้ายแค่นั้นแหละ เออ โอเคเอาเป็น เอ็กซ์ เอ็ม แปด ไปแล้วกันเอ้ยไม่ใช่สกาดีกว่าสกาสกาแล้วก็ปืนลูดอย่าง M
สี่ศูนย์นะครับเอามาให้หมดเลยเอาง่ายๆเออ
โอเคครับท่านผู้ชมก็เตรียมของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของปืนนะอันนี้ก็เป็นเกาะโอ้โหเกาะแน่นอนครับเราต้องเลือกเป็นเกาะสี่แล้วก็หมวก เลเวลสี่หรือห้าวะ เออมันก็ต้องเลเวลห้าใช่เปล่าวะเออจะเลเวลสี่ได้ไง อะไรวะ เออผมลืมแล้วเออช่างมันแล้วกันนะเออ อ่าโอเคนะครับใส่เกราะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่คืออะไรอ๋อยาเปิดไปแล้วนี่ว่าปะโถลืมอะไรบ่อยจังเดี๋ยวเราจะลองทดสอบเออไอ้ปืนอะไรนะ เอออ๋ออันลูกซองยาวนะครับนี่ โอ้โอ้โหเสียงโคตรเหมือน อะไรเนี่ย เออมันขึ้นตัวหนังสืออะไรช่างมันแล้วกันโอ้ ปุ้งเอามันยิงรัวๆกดค้างรัวๆไม่ได้นะครับเออมันต้องกดค้างปุ๊บแล้วก็ปล่อยแล้วก็กดค้างปุ๊บอ้าวไม่ได้เดี๋ยวนะ <laughs> อะไรวะเนี่ยใช้ยากจัง เอออ่าประมาณนี้เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะ เอ็ม พี พี ศูนย์ M ทุย เอ็ม ซี เอ็ม พี สี่ศูนย์ เอออะไรวะพูดผิดเฉยเลยอันนี้เนี่ย อันนี้เออ เอ็ม พี สี่ศูนย์ อู้เสียงโคตรเหมือนผมบอกเลยเออนี่เขาก็เพิ่มเสียงให้มันเหมือนด้วยนะครับนี่แต่เออทำไมมันไม่รัวเหมือนของจริง เออก็ประมาณนี้เนี่ยในปีนี้เป็นสกานะครับซูมไปจะไปวัยรุ่นเออยิงหัวโอ้ไม่โดนหัวเฉยเลยโอ้โหขนาดมันยืนให้เล็ง อะเด้อ เรา แต่แล้วมันมันไม่รัวเหมือนที่ผมเคยเล่นนะ ไม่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 ถึงในไอไอ map นี้แหละแต่มันไม่รัวเหมือนตอนเมื่อกี้ เออที่ผมเล่นไปเมื่อกี้อึ๊บอ่านี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสไนดิโอ้โหสไนโคตรเหมือนผมบอกเลย เดี๋ยวนะ โอ้โห มีเสียงการชักปืนด้วยโอ้โหสุดจริงสุดจริงอ่ะคนสร้างแบบนี้สุดจริง อ่ะเดี๋ยวทำมันกินไม่ได้ เออน่าจะบั๊กหรือว่าต้องขอไปใน map นี้โอ้มีกระทะด้วยนะเออเดี๋ยวผมเอาเราจะลองมาใช้ กระทะนะครับในการฟาด หัว บอทดูนะครับ คนรังแกบอท ปึ๊บโอ้โหเสียงโคตรเหมือน เหมือนเกินนะบางที สุดจริงนะครับโอ้คนสร้างแบบนี้อ่ามาแล้วไหนละเจ้าบอทน้อยโอ้โห ผมจำได้แม่นเลยโอ้ตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยบอทบอทมาให้ตีหัวตีหัว เอ้ยไม่โดนหัวเลยอันที่จริงมันก็ตีตัวมันก็ damage เท่ากันอะในเกมนี้นะ ในเอ้ยไม่ใช่ใน map นี้ดิ เอ้ย reload นานจัง เออนี่แหละหลบหลบหลบ เออสองนัดแตกโอ้โหเหมือนจริงเหมือนจริงสมจริง สมจริงว่าโคตรลูกซอง ซองควง เอา ปูโอ้ทำไมมันยิงช้าจังเลยโอ้โหขนาดมี skin โอ้โหเกินนะเพื่อนสามนัดสองเอาสามนัดถึงจะตายโอ้โหสองนัดอันนี้จริงระยะใกล้ขนาดนี้นะสองนัดนะ โอ้ ปั๊บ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 มันโคตรช้าเลย ก็แปลกดีนะเป็นมิติใหม่แห่งการเล่นเอ้ยกินกินกินยากินยา เอาเฮ้ยกินไม่ได้เรียบร้อยครับตายจะตายแต่วันนี้โอ้อะไรเนี่ยเออแต่ตายแต่ตายเดี๋ยวเราลองตายดูมันจะมีโหมดอะไรไหม อ่ะยิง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 เลยยิงเลยอ่ะอ่ะยิงซ้ำไป โอ้ โห scope เออลืมซูมให้ดูโอ้ อ่าอันนี้ก็แน่นอนครับเอออันนี้ซูมไม่ได้แล้วเออเป็นซองควงระยะใกล้ปะโท ปองปองอีดิ อ่ะตาย โอ้โหและ Desert ด้วยนะเมื่อกี้ โอ้โหตายด้วย Desert อัดตัวเกินนะเกิน อะไรเนี่ยเอออันนี้เป็นออกนะครับอันนี้ก็ remove นะแล้วก็เออ อันนี้พออันนี้จะเป็นเกิดใหม่นะครับ เออเอาไปเอาของใหม่เลยนี่หว่าช่างมันละกันนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับเจ้าตัว map นี้นะครับก็เป็นไฟล์ zip นะครับท่านผู้ชมก็พอแตกไฟล์มาก็สามารถย้ายไปที่เออ Minecraft World ได้เลยนะครับมานะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอขอบคุณที่ตามชมสำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมจะกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปฉันขอตัวลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย